วิดีโอนี้ก็จะมาบายพาสซิมเนาะเครื่องที่ล้างมาแล้วเนาะแต่เครื่องจะมา test มื้อนี้ก็เป็น iPhone X เนาะโปรแกรมที่เราจะมาใช้มื้อนี้ก็คือโปรแกรม iBypass Tool หรือว่า iBypassSignal ตัวนี้นะดาวน์โหลดมาแยกไฟล์ออกมาเนาะอ่าโปรแกรมตัวนี้มันรองรับนำตั้งแต่ iPhone X ลงไปเนาะลงไปหา iPhone ห้า เอส ส่วน iPad ก็บางรุ่นเนาะที่ว่ามันรองรับ bypass อันดับแรกเนาะเครื่องที่ว่ามันล้างมาแล้วติดอยู่หน้าสวัสดีเนาะหน้าที่ติด iCloud นะก็เรียกว่าหน้า Hello หน้าสวัสดีอ่าเราก็ต้อง jailbreak เนาะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้ jailbreak รอโปรแกรมมันเชื่อมที่สำคัญที่เราเคยบอกก็คือเครื่องใดที่จะ bypass ผ่านโปรแกรมนี้ได้ต้องบ่แม่นเครื่องที่ติดล็อกซิมเข้าใจความหมายบ่เข้ามาติดล็อกซิมติดล็อกซิมก็คือเครื่องถึงว่ามันจะเวลาซื้อมาตอนแรกๆตอนมันบ่ทันติด iCloud มันติดล็อกซิมอยู่แบบนั้นมันจะบายพาสซิมบ่ได้เพราะว่าเราบายพาสซิมเครื่องต้นฉบับหมายถึงเครื่องซื้อออกมาจากห้างทำอิฐต้องบ่ติดล็อกซิมมามานำเนาะถ้าว่าเครื่องติดล็อกซิมมานำมันจะบ่รองรับอยากจะรู้ว่ามันติดล็อกซิมหรือบ่ติดล็อกก็คือเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมามันจะมีบอกในนี้ซิมล็อกสถานะซิมล็อกมันบอกว่าอ่า unlocked บ่ unlocked ก็คือซิมบ่ได้ติดล็อกเนาะหลังจากนั้นก็คือรองรับหลังจากนั้นเราค่อยคลิกตัวนี้เพื่อมือถือจะเข้าไป jailbreak เนาะเดี๋ยวเราจะโทรหาลูกค้าก่อนจะได้ jailbreak เนาะเรากดเข้าไปอ้าวแบบนี้มันเด้งมาตลอดเดี๋ยวเรากดสตาร์ทตัวนี้แล้วก็กดบวกลบเสียบสายแต่ลูกค้ากดแล้วบ้างลูกค้ากดแล้วนะกดมาละอ่าตอนนี้ก็ปล่อยแล้วก็รอสังเกตเครื่องนะถ้าว่ามันบ่รีบูตหรือว่ามันหายไปจากตัวนี้ในโปรแกรมนี้มันยังแล่นบ่สำเร็จถอดสายออกเชื่อมใหม่ไวๆเนาะถ้าว่ามันแล่นต่อแล้วก็แล้วเดี๋ยวจะบอกอืมสายสมัยมันจะแล่นต่อรอตอนนี้เราเฮ็ดให้ลูกค้าออนไลน์นะเหมือนจะบ่ผ่านนะผ่านบ่ออโดนแต่รอเครื่องมันเปิดขึ้นมาจะผ่านบ่ถ้ามันผ่านมันบอกสถานะ jailbreak มันจะ yes นะถ้าบ่ผ่านมันก็จะบอกว่า no ตอนแรกเราลืมให้เบิ่งก่อนมัน no อยู่แล้วเพราะว่าอัปเดตมา no อยู่ยัง no แบบก็คือยังบ่ทันได้เนาะบางทีเรา jailbreak ผ่านแต่ว่าเวลาเปิดมามันยังบอกว่า no ให้ถอดสายออกเชื่อมใหม่เช็กเบิ่งถ้าว่ามันยัง no ก็ jailbreak ใหม่เนาะไปบอกก่อนถอดสายเชื่อมใหม่ไงถอดสายเชื่อมใหม่บางทีมันเจียวผ่านแต่มัน no อยู่ เด้เห็นบ่ jailbreak ผ่านแล้วเห็นบ่แต่ว่าเวลามันเปิดมามันจะบอกว่า no แต่ว่า jailbreak ผ่าน ถ้ามันผ่านมันเกิดมาในนี่ yes เนาะ install เอ เอฟ ซี สอง เอ เอฟ ซี ทู นี่เนาะคือผ่านหลังจากนั้นเอาเลข serial นี่ไปลงทะเบียนเนาะเดี๋ยวจะบอกเข้าใจกันก่อน หลังจากนั้นกด activate เลยเนาะรอรอมันอ่านก่อน อันนี้มันยังบอกเออ unlock แบบนี้แล้วก็คลิก activate รอโปรแกรมทำงาน รอจนกว่ามันจะสำเร็จถ้ามันสำเร็จเอ่อเครื่องมันจะรีบูตขึ้นมาเนาะ